เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV อัมพวากะทิแท้ 100%
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ตงตงครับ
สวัสดีค่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็น Samsung Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และอัมพวากะทิแท้ 100%
ชอบกินด้วยกะทิเนี่ย
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบอะไรเป็นไร
อะไร
เป็นไรคะวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นหมอลำหน้าใหม่
ว้าย
อย่าพูดคำว่าหน้าใหม่
ทำไมอ่ะ
หิว
กรีดขนาดนี้อยากเจอเขาเลยอะป้า
อยากเจอ
งั้นไปเจอเขาดีกว่านะฮะ
เอาคนใหม่มา
เอาคนใหม่มาเลยนะฮะๆเดี๋ยวผมถอยให้เดี๋ยวผมถอยให้นะสองคนนะฮะนั่นก็คืออาร์ตทัศเทพนะครับและแทนธิรวัฒน์
ไปไกล ครับสวัสดีครับ
เชิญตรงนี้นะครับ
สวัสดีน้องอาร์ต
สวัสดีน้องแทนน้องอาร์ต
โอ้ยเจริญหูเจริญตา
อยากฟังเสียงเขาไหม
อยากฟังเสียง
สักคนละท่อนหรือคนละเพลงก็ได้
มาสิเอ้ย
เต้ยมาหน่อยเต้ยมา
เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอขลูกไผเนาะคือมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่า
ผิวขาวๆสูงยาวอาลาดปากโทปากคือเป็นตาอ่อนซอนถ้าบ่เห็นแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามกว่าละมีแฟนเราไปมีเราไปละมีแฟนเราไป
นี่ขนาดยังไม่แต่งทรงเครื่องนะยังน่ากินกันเลยยังน่าชมขนาด
อย่างนี้ถ้าไม่ดูแบบว่าตอนเขาร้องเพลงสดๆนี่คือคล้องพวงมาลัยเท่าไหร่
70อยากของเยอะช่วงนี้กูก็ไม่ค่อยมี
หมอลำม่วนขนาดนี้แล้วทำอาหารม่วนขนาดไหนครับผม
ถ้าเป็นอาหารอีสานบอกเลยว่าไม่แพ้ใครแน่นอนครับ
อุ้ยมั่นใจนะมั่นใจ
ว่าอีสานโลดว่าอีสานโลด
ครับผมถ้าเป็นอาหารอีสานก็คือบยานไผ่ทั้งสิ้นครับผม
และอาร์ตอะฮะ
อีสานกับสูกันครับผม
เอาวะ
อีสาน
สู้กันเด้อ
กรรมการจะซื้อ
พร้อมเด้อวันนี้พร้อมเด้อพร้อมเด้อประจำที่ได้เลยครับ
ครับ
เป็นแต่แซ่บ
โอ้ยมาครับ
ดีทั้งคู่
เดี๋ยวเราจะเล่นนะฮะเกมปริศนานะครับภาพจำนะครับถ้าใครจำภาพได้นะฮะสำหรับผู้ที่ตอบถูกนะครับคุณจะได้เลือก 9 อย่างนะครับวัตถุดิบจาก CMC ของเรานะครับส่วนผู้ที่แพ้จะได้เลือกแค่ 6 อย่างนะฮะมาครับเมนูปริศนาภาพจำมองดีๆนะฮะในนี้มีอะไรบ้างหมูหมึกกุ้งแซลมอนปลาสลิดถ้าใครทราบคำตอบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยนะครับและคำถามของผมมีอยู่ว่าภาพใดวัตถุดิบใดมี3ภาพครับ
ต้องไก่
แทนครับ
ไก่
แทนครับ
จำผิดหรือเปล่า
เฮ้ย
เร็ว
เดาก่อนเดาก่อน
เมื่อกี้นับกุ้ง
ตอบไปเลย
อะไรนะ
เมื่อกี้ผมนับกุ้ง
กุ้งเป็นคำตอบที่ถูกต้องอุ้ยทำไมคุณความจำดีขนาดนี้ใช่
จำตอนแรกจำแค่2อย่างจำแซลมอนว่ามี4กุ้งมี3
อุ้ย
ปลาช่อนมี2อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาร์ตอะฮะทำไมแข็งทื่อขนาดนั้น
ผมเห็นแต่ปลาดุกครับผม
ไออาโชว์ปลาดุกนะ
เฮ้ยก้องได้ข่าวพ่อส่งไปเรียนหมอเหรอ
ใช่พี่เพิ่งจบเลย
จบหมอฟันเหรอ
หมอล
ยาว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 อะไรของมึงเนี่ย
โชว์
มาถึงเซียมซีเขาใช่ครับ9อย่างครับเรียกให้ปาล์มอันแรกเป็นไข่เยี่ยวหมา อันที่2เป็นไส้กรอกไก่ไม่เข้ากันเท่าไหร่อันที่3เป็นกระชายมันต้องทำออกเป็นอาหารอีสานได้นะไข่ไก่นะฮะนะฮะเต้าหู้เหลืองเป็นหมูสามชั้นเริ่มมีเนื้อแล้วเริ่มมีเนื้อแล้วเจ็ดปลาขึ้นช่ายแปดเป็นขิงอันสุดท้ายเป็นข่ามาครับอาร์ตครับผู้ที่ยืนแข็งทื่อของเรา6อย่างครับอันแรกเป็นอุ้ยหมูสามชั้นอันที่2เป็นปลาหมึกกล้วย3เป็นถั่วงอกอันที่4เป็นหมูสามชั้น
เฮ้ย
ผักบุ้งอันสุดท้ายครับเป็นไข่เค็ม
ที่เราซ้ำกันจับใหม่
ซ้ำกันพี่ไก่บอกให้จับใหม่ครับเป็นให้พี่ผัดไทยหยิบให้สีฟ้า
เอ้ยเรียกพี่เหรอคะ
พี่ผัดไทย
ใช่นะครับ
ผัดไทยรีบๆจับรีบกลับมา
เป็นกระหล่ำ
กะหล่ำ
ปี
ขอบคุณค่ะ
สรุปน้องแทนจับ 9 อย่างก็ได้ของมา 9 อย่างแบบว่าเอ๊ะจะทำเมนูอะไรดีนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันที่เบรกหน้าก็แล้วกันนะครับเราว่าหน้าตาอาหารจะออกมาเป็นอย่างไร เอาส่วนน้องอาร์ตแล้วก็ได้มา 6 อย่างครบถ้วนละซึ่งดูทรงแล้วก็จะง่ายกว่าของน้องแทนเขาละครับ เอาเป็นว่าก็ขอให้กรรมการของเราโชคดีนะครับ เอาสงสัยจะกินเมนูใหม่ๆ แล้วก็แปลกๆจากสองหนุ่มนี้แน่ๆ
มึนเลยครับผมตอนนี้
มึนเลยฮะเอาเป็นว่ามึนไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
เมนูวันนี้ต้อง มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน
เกี๊ยวสามชั้น เต้าหู้เหลือง
มีปลาหมึกกล้วยครับผม
เต้าหู้เหลืองคืออันไหน มีไหมเนี่ย
ดูยังไงพี่เค็ม
ไม่เห็นไข่เค็มสีชมพูอะลูกสี สีขาวพูดผมพูดผิด
กล้วยนะครับผม
ขึ้นใช่ ถนัดเลย
แล้วก็ มีหมูสามชั้นครับ
ข่า ขิง
นี่ผักกาดนี่นะ
ได้แล้วครับ
กะหล่ำปีเหรอ
กะหล่ำปีครับผม
กะหล่ำปีอ่ะอันนั้นละ
เมื่อกี้ผักกาดครับผม
โอเค
หนึ่ง คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะสู้ได้ครับ ตอนนี้ เมนูวัดดวงนะครับ ก็ไม่ยอมนะครับสู้แน่นอน
วันนี้จะเป็นเมนู
ถ้ามันเป็น
กล้วย
เครื่องฉุน
ไข่เค็มพริกเผาครับผม ต้อง ลุ้นกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า <laughs> สู้ตายครับผมอีสานสู้ตายครับ
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี
กลับไปช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมและไลฟ์ฟรี อยากได้ตัวช่วยกันไหมฮะหรือว่าแบบเห็นบอกว่าทำอาหารกันเก่งมากเลย
อยากค่ะก็วันนี้สงสารน้องอ่ะน้องแบบว่าเพิ่งมาใหม่
ถามน้องไหมว่าอยากได้ไหม
น้องอยากได้พี่ไหมคะ
อยากได้ครับ
มีบ้านขายบ้านแล้วกู
กติกาง่ายครับมีไข่ทั้งหมด6ฟองนะครับ3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีก3ฟองไม่มีชื่อไข่ช่วยตัวเองเอานะฮะคุณแดงครับจับก่อนเลยครับ มา
ครับ
พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่
พี่ไก่ โอ้ยอาร์ตก่อนจับมีซีดเลย
พี่ผัดพี่ผัด
พี่ธง
พี่ธงธงไม่ได้ช่วยทำคนเดียว
โถแล้วน้องอาร์ตถึงกับตาลอยเลยนะครับเอาโชคไม่ดีที่ต้องทำคนเดียวแต่กรรมการของเราเราบอกเลยว่าเดี๋ยวก็ใจอ่อนละเดินเข้าไปหาเองนะครับเชื่อเหอะน้องอาร์ตทำใจดีๆไว้ก็แล้วกันเอาส่วนน้องแทนแล้วก็จับได้พี่ไก่มาเป็นตัวช่วยทำเมนูอะไรสักอย่างละงานนี้ก็จะงงทั้งคู่เลยไหมอดใจรอสักครู่นะครับส่วนกรรมการอีกสองท่านเดาไม่ถูกเลยว่าจะอยู่เฉยๆหรือว่าเดินไปช่วยเรามาลุ้นกันครับ
มาครับและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย เริ่มเลยครับมีเวลา 20 นาทีครับผมอาร์ตครับ
แล้วก็เต้าหู้
6อย่างที่ได้มาออกไว้ยังครับ
อันนี้จะเป็นเมนู หมึกกล้วยผัดไข่เค็มพริกเผาครับผม
โอเค
โอเคแล้วก็เดินไปหาของเพิ่มเติมซะหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องอาร์ตส่วนน้องแทนแล้วก็เทน้ำมันลงกระทะแล้วล่ะครับผม
อาร์ตที่ไม่มาช่วยตลกแล้วจะทำอะไร
ขอแค่กำลังใจส่ง
เหมือนจี
ครับอย่าอ้อนเยอะ
แทนจะทำเมนูอะไรครับ
หน้าเปื้อนอะไรอย่าหน้าเปื้อนอะไร
เป็นเมนูผัดครับเพราะว่ามันเครื่องเยอะ
ดูเร็ว
เป็นเครื่องฉุนเยอะก็เป็นผัดเป็นใส่หมูสามชั้นกับเต้าหู้เหลือง
อุ้ยมีดใหญ่
เป็นผัดน้ำพริกเผาด้วยป่ะฮะ
น่าจะผัดน้ำพริกเผาครับ
ผัดน้ำพริกเผานี่เลยครับผมขอแนะนำเลยนะครับตามแม่ประนอม
เร็ว
เพราะของเขาเนี่ยอร่อยกลมกล่อมนะครับไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสและไม่ใส่สารวัตถุกันเสียด้วยครับ
ใจเย็นครับพี่
มึงเดี๋ยวแทง
อะไรล่ะให้นั่งอยู่กับที่มาทำไม
ใช่
กลัวมีดเข้ามือน้อง
สารแหน่
ทำไมอ่ะพี่โตงปกติไม่เห็นออกมาช่วยใครเลยนะ
เป็นห่วงน้องอาร์ต
เป็นห่วงตัวเองก่อนไหมแล้วทำไมไม่ห่วงแทนบ้างอะห่วงอาร์ตคนเดียวเหรอ
แทนเขามีพี่ไก่ช่วย มึงจะให้อาร์ตทำคนเดียวยังไง
ใช่ไหม
ใจกูเนี่ยลงไปอยู่ในกระทะน้องอาร์ตแล้ว
เหรอโอ้ยอยากให้พี่มอดไหมเหมือนลงไปในกระทะทองแดงเหมือนกัน
ถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีของน้องปาล์มนะครับเอามาดูน้องแทนของเราก็ตำเพลินเลยนะครับนั้นและน้องอาร์ตของเราก็บีไข่เค็มอยู่แล้วล่ะครับผม
มีตัวช่วยนะมีตัวช่วยนะอยากใช้
สู้ตายอาร์ตไว้ลายสู้ตายสู้สู้อาสู้สู้อาสู้ตาย
มึงเงียบสักพักได้ไหม
นี่นะครับสำหรับใครนะที่ชอบน้ำจิ้มไก่นะผมแนะนำเลยครับตามแม่ประนอมนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเขาใช้วัตถุดิบอย่างดีนะครับแล้วก็เขาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีไม่ใส่สารวัตถุกันเสียแล้วก็ไม่ใส่สารรวมตัวด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับปราศจากน้ำตาล 100% เพราะเขานะใช้สารสกัด
ได้ครับ
หญ้าหวานนั่นเองครับ
อุ้ยสุกก่อนเพราะว่าหมู
แกง
แต่เขาดูคล่องมากเลยนะพี่ไก่
แทนเธอเก่งมาก
พี่ไก่แค่เตรียมวัตถุดิบให้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลย
โอ้ แต่อาร์ตดูชิลมากเลยอาร์ตดูแบบ
พี่ไก่
ไข่เค็มอย่างเดียวเหรอ
ไปกับที่กับที่
อะไรอ่ะ
ไม่มีเศษกับที่กับที่เปล่าเปล่าเปล่า
แหมมีห่วงกันด้วยหรือครับเนี่ยอย่างนี้พี่ไก่ก็ต้องกลับมาช่วยน้องแทนผัดเต้าหู้กับหมูสามชั้นกันก่อนก็ได้และน้องอาร์ตก็กำลังโชว์การเทน้ำจิ้มไก่ลงไปในไข่เค็มที่ยีแล้วล่ะครับแหมสูตรใหม่สุดๆ
เหลือเวลาอีก11 นาที
อย่างมึง
ยังไม่มีใครเสียบเลยนะฮะแล้วต้องใส่อะไรเพิ่มไหมหรือว่ายังไงนี่คือไข่ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยครับ
อ๋อเอาละว่าเอาละว่าระวังไข่ไหม้นะ
อร่อย
มังคุดแข็งเปรี้ยวไหม
10 นาทีสุดท้าย
โอเค
พี่ไก่แบบนี้มันใช่ไข่เค็มไหมอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ย
นี่ไงไข่เค็มก็คว้าไข่เค็มไป
อยู่ในนี้หมดแล้ว
เออเก่ง
ได้ใช่ปะ
ได้
โอเค
ทงทง
จ้ะพี่
จัดก็ได้
พี่ไก่ออกมาเลยออกมาออกมา
ทำไม
แวะออกมาออกไปเลยออกไปเลยมาใกล้ น้ำมันแล้วน้ำมัน
ตากล้องต่อยได้นะลูก
ครับ
ฮะ
โอ๊ยตายแล้วควันอย่างนี้เข้าตาน้องหมดแล้วเหงื่อออกเหงื่อออก
แล้วไข่
ทับหน้าครับทับหน้าเหงื่อออกหมดแล้วหมดแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไข่
พ่อเลยพ่อ
พ่อ ทำอะไรเนี่ย
ทำปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
ทำหน้ากินเชียวลูกทำหน้ากิน
สั่งไก่น้อง
เช็ดหน้าให้พี่ไก่บ้างสิ
พี่ไก่กับกระดาษชูกัน
โอ้โหลำเอียงจริง ๆ นะครับพี่ธงธงและน้องแทนแล้วก็ผัดต่อไปจนเริ่มจะน่ากินแล้วล่ะครับ เอ้าส่วนน้องอาร์แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสักหน่อยนึงโอ้โหอร่อยแน่นอนครับผม
เอาให้อร่อย
ไป
เดี๋ยวกันนะแทนมึงจะฆ่ากูเหรอ
ครับ
โอ๊ย
เอ้ยปลาหมึกสุกกำลังดีกำลังสวยเลยปลาหมึก
น้องแทนทำไมทำกับข้าวไปเขาดูเหมือนมีความทุกข์อ่ะขมวดคิ้วทำไมขมวดคิ้วทำไม
เขาตั้งใจ
มันแสบตา
อ้าวแสบตากระดาษทิชชู่ต้องมา
กำลังดีนะมันกำลังเด้งเลย
ขอบคุณครับ
แล้วน้องอาร์ตก็เติมซอสปรุงรสสักหน่อยนะครับ เพื่อความอร่อยนั่นเองอ้าวส่วนน้องแทนแล้วก็ผัดเสร็จแล้วล่ะครับนั่นว้าว
ได้ไหม
อันนี้ปรุงหรือยังครับ
ฉันบอก
จานสวยๆเลย
เทปไหนมีผู้ชายมาดีอย่างนี้นี่เอง ไม่สนุกสนาน
มีชูรสไหมครับผม
อะไร
เทปสามเป็นใครเทปสามเป็นใครหมอลำเหรอ
พี่ธงน้องถามว่ามีชูรสไหม
มีชูรสไหมครับ
ต้องการความนัวครับผมตอนนี้
ต้องการความนัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนัวไม่ใช่คนนัว
เรา
ต้องใจถึง
ชิมครับชิม
ชิมที่มันเป็นอะไรแกใส่เข้าไปไม่ได้รู้รสเลย
บอกแม่ทีชิมไม่ใช่ผม
และน้องแทนแล้วก็กำลังทอดไข่เจียวอยู่นะครับแหมดูดีทีเดียวเชียวเอาส่วนปลาหมึกผัดซอสอะไรสักอย่างของน้องอาร์แล้วก็เสร็จแล้วล่ะครับผม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอเค เฮ้ยดี
โอเค
แทน
ครับ
ทำไมเธอน่ากินขนาดนี้
ไข่เจียวเหรอครับ
ไข่เธอนะน่ากินทุกไข่เลย ขนาดไม่ได้เข้าไปช่วยน้องเรารู้สึกเอาใจช่วยน้อง
แต่อยู่ตรงเนี้ยไม่เห็นว่าทำเป็นหรือไม่เป็นนะ แต่คุณผู้ชมกลิ่นที่โชยมาเนี่ยกลิ่นดีทั้งคู่ มีความรู้สึกว่าน่าจะอร่อย
ใช่เพราะเดินไปเดินมาสองคนนะคะ และทางนู้นโอ้ทางอาร์ตก็ทำได้ทางแทนก็ทำได้
เขาดูเก่ง
แต่นี่เหลือแต่รสชาติแล้วล่ะ
เห็นแล้วหิวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องอดใจรอสักครู่
เหลือแต่รสชาติ ให้มันสุกไฟละเอียด
1 นาทีสุดท้ายนะครับทุกคนนะฮะถ้าเสร็จเราต้องวางมือเลยนะครับผม
รีบคว่ำนะใครคว่ำฝาก่อนได้ฝาได้เสิร์ฟก่อนฟังเลยอาร์ตฟังเลยอย่าให้เช็ดทีหลังอาร์ตอาร์ตอาร์ตปิดฝากูบอกให้ปิด ไอ้อาร์ต
ใจเย็นครับผม
เดี๋ยวปลาหมึกเดี๋ยวไอ้อาร์ตเบ็ด
อาร์ตเสร็จสีแดงเสร็จเป็นที่แรก ไม่ต้องห่อแล้วแพ้สีเขียวเสร็จเป็นที่สองครับเอาละครับนะแล้วตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทางรายการนะครับก็มี gift set นะฮะจากน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้ทั้งสองท่านเลยครับขอบคุณครับ เอาละครับในช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ ใครไปก่อนนะอาร์ตไปก่อนสิ
ครับผม
มั่นใจไหมฮะรสชาติ
มั่นใจว่าไม่อร่อยครับ
บ้า
อร่อยครับอร่อยอร่อย
อร่อยแท้ละครับ
อร่อยครับ
อร่อยโอเค มาเริ่มต้นที่อาร์ตนะฮะอาร์ตครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
หมึก กล้วยผัดพริกเผาไข่เค็มครับ
อาร์ต พี่จะชิม
โอ้น่ากินนะ
อาร์ตลองเรียกชื่อพี่สิ
พี่เค็มครับ
อร่อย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 
เอาตักสิ
หนูเหรอ
ชิมค่ะ
รักเขาห้ามคาย อุ้ย ไปในทิศทางที่ดีนะอาร์ต
สามรสเนาะสามรสเนาะ
มีรส
ปลาหมึกไม่เหนียวนะ รสชาติก็ดี
ใจเย็นนะครับ
สำลัก ที่อร่อยนะ
อร่อยนะใช้ได้
เอาละ
เฮ้ยอาร์ตปรุงบ่อยจนอร่อยเลยนะเนี่ย ตาพี่แทน
พี่แทนเอาละอยู่ที่รสชาติพี่แทนแล้ว
ทำได้อร่อย
อาร์ตทำเป็นน่ะ
ได้ครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดพริกแกงตามใจฉันครับ
ผัดพริกแกงตามใจฉัน
อุ้ยน่ากินอยู่ค่ะพี่ผัดน้ำไก่
อุ้ยพี่ต้องคำใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ยหอมขึ้นช่ายเนาะ
ทานได้เลย
อะไรนะ
อ๋อ เอ๊ะ
ลองแบบไม่ไข่ดิ แปลกตรงกุ้นช่ายอะเนาะมันหอมเนาะ
อ้าว มันถูกปากนะไข่เยอะมาไม่คาว
ไม่หอมอร่อยเนี่ย
เอาไข่แดงออกก่อนป่ะ
ไม่ครับแต่ว่าเอาไปรวนครับไปทอด
อร่อย
ทอดแล้วมาหั่นแล้วมาทอด
เฮ้ย เอาละครับและตอนนี้นะฮะคณะกรรมการก็ชิมอาหารของทั้งสองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เนี่ย
เฮ้ย เอ้าเสมอ
มันเป็นเมนูที่ใหม่ทั้งคู่ทั้งสองอย่าง
เสมอ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง แต่ด้วยรสชาติของสองอันมันลงตัวเนาะมันมีความนัวมันมีความกลมกล่อมมันลงตัวพอดี
ดูรู้เลยว่าเป็นคนทำกับข้าวเป็น
ต้องเป็นคนทำกับข้าวเป็นทั้งคู่
เขาชิมเป็น
เขาชิมเป็นเขากินเป็น
และที่สำคัญในอาหารทั้งสองชนิดอ่ะมีความกล้าทำดีทั้งคู่เดี๋ยวจะให้แม่ไปขอ
ขอสูตรนะ
อ่ะเอาเป็นว่าเข้าไปชิงแจ็คพอตทั้งสองสีหาร2ครับเย้เข้าไปชิงแจ็คพอตทั้งสองคนแบบนี้นะครับหาร2นั่นเองฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน55ตรงนี้นะไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้าครับนะฮะส่งตัวแทนมา1คนครับหมุนลงแรงๆได้เลยครับ1 2 3เอาเลยแรง
ลองมาก
มันหมุน จักบาทครับ
4
4,000หาร2ก็คนละพันนะครับผม
สอง
อาจารย์เนี่ย
อ่ะสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับอาร์ตทัศเทพนะครับผมเป็นศิลปินฝึกหัดจากค่ายนิวเจนนะครับผม
ครับผมแทนด้วยนะครับเราจะเจอเราสองคนในฤดูกาลหน้านะครับผมสำหรับหมอลำเนาะด้านหน้าเวทีครับผมแล้วก็มีผลงานละครซีรีส์นะครับปีหน้าจะได้ชมกันด้วยอันนี้ฝากทิ้งท้าย
ยินดีครับ
โอเคครับเนี่ยวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆขอบคุณนะครับเอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตู้
เซฟกิตวัฒน์นะฮะและโอมธนกิจเชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วในสองคนนี้มีใครชอบทำอาหารไหมครับ
ทำกินเองเป็นประจำต้อง
และโอมอะครับ
ของโอมจะเป็นสายสั่งกินมากกว่า
ก็คือว่า
ชอบซื้อกินเหรอคะ
ชอบซื้อกินครับ
ไม่อยากซื้อมากินกับพี่ไหมเดี๋ยวก่อนนะหนูไม่ปอกเปลือกเหรอจ๊ะ
ยัง
ใส่ได้ยังใส่ได้ใส่
ครับผม
มันเป็นเรานี่คือลายเส้นของเรา
โอเค
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ปลาเนื้อไม่อ่อนนะ
ฮะเราใส่หัวแต่เรากินไม่อยู่นะพี่ เราดูหิวเอาจริง
พอแล้วมั้ง
กินซ้ำเลยเหรอครับ